สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Spiritual Drive โดยต้นฉบับของคลิปถ้าอยากไปฟังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อว่า Ancient Wisdom The Universal Law of the Connections of All Things Hermetic Philosophy หรือชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ภูมิปัญญาโบราณ กฎแห่งจักรวาลที่ว่าด้วยการเชื่อมโยงกันของสรรพสิ่ง ปรัชญาเฮอร์เมติก เราลองมาฟังเนื้อหากันดีกว่านะครับ ในอาณาจักรอันกว้างใหญ่และน่าหลงไหลของหลักอภิปรัชญา เราได้รับการแนะนำให้รู้จักกับภูมิปัญญาโบราณ ที่เปิดเผยสัจธรรมเหนือกาลเวลาได้อย่างลึกซึ้ง เป็นหลักการที่พูดถึงการเชื่อมโยงกันระหว่างจักรวาลขนาดเล็กและจักรวาลขนาดใหญ่ หลักการนี้ทำหน้าที่เป็นดั่งแสงนำทางที่ส่องสว่างให้เห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในการดำรงอยู่ระหว่างปัจเจกบุคคล กับจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีการผูกพันพวกเราเอาไว้อย่างลึกซึ้งยิ่งใหญ่ ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้นทำการสำรวจความสัมพันธ์ที่น่าหลงไหลระหว่างสิ่งเล็กๆกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อทำความเข้าใจในความเป็นจริงและทำให้สิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ภายในได้เปิดเผยออกมาสู่เบื้องหน้าให้เราได้เห็น คุณอาจจินตนาการไปถึงเครือข่ายการเชื่อมต่อที่น่าพิศวงที่แทรกซึมอยู่ในการดำรงอยู่ของเรา ในระดับที่เล็กที่สุดเราค้นพบจักรวาลขนาดเล็กอันซับซ้อน ที่เป็นจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ภายในอาณาจักรของแก่นแท้ในการเป็นเรา มีการยิงกระแสของเซลล์ประสาทในสมอง การบีบของหัวใจที่ทำให้เลือดไหลผ่านเส้นเลือด ความคิดและอารมณ์ที่กำหนดความเป็นตัวตน ในจักรวาลขนาดเล็กนี้ เราก็ได้พบการแสดงออกของจักรวาลขนาดใหญ่ อันประณีตซับซ้อนด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือการตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่สะท้อนอยู่ในส่วนลึกภายในตัวเรา แต่ความมหัศจรรย์ก็ไม่ได้รวมไว้ที่นี่เพียงอย่างเดียว เพราะเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวดายที่หลงทางอยู่ในมหาสมุทรแห่งความโกลาหลอันกว้างใหญ่ไพศาล จักรวาลขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างไกลเกินกว่าขอบเขตการมองเห็นที่จำกัดของเรา มันอยู่เหนือกว่าวัตถุทางกายภาพและเทฟากฟ้าที่เราสามารถรับรู้ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังเจาะลึกลงไปสู่อาณาจักรอันไร้ขอบเขตของพลังงาน จิตสำนึกและการเชื่อมโยงที่แทรกซึมอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ในมุมมองอันไพศาลนี้ เราสามารถมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเรา เป็นการร่ายรำของพลังงานที่สอดคล้องกันอย่างกลมกลืน ระหว่างการต่อสู้ แรงบันดาลใจ และแก่นแท้ในการเป็นเรา หลักการโบราณที่กล่าวว่าเบื้องบนเป็นเช่นใดเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น ภายในเป็นเช่นใดภายนอกก็เป็นเช่นนั้น ได้เชื้อเชิญให้เรารับรู้ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างทั้งสองอาณาจักรนี้ นี่คือเสียงสะท้อนเพื่อให้เปิดตาของเรา และตระหนักถึงการเชื่อมโยงที่เติมเต็มอยู่ในทุกด้านในการดำรงอยู่ ขณะที่เราน้อมรับหลักการอันลึกซึ้งนี้เราก็เกิดการตระหนักว่าเช่นเดียวกับจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลที่เป็นต้นกำเนิดการสร้างสรรค์ทั้งปวง พวกเราเองนั้นก็ครอบครองพลังในการสร้างจิตใจส่วนตัวของเราเอง กุญแจสำคัญอยู่ที่การปกป้องความคิดของเราอย่างตั้งใจเนื่องด้วยความคิดมีศักยภาพเพื่อการสร้างสรรค์ ลองจินตนาการว่าจิตใจก็เป็นเหมือนสวนที่เจริญงอกงามและความคิดของเราก็เป็นเหมือนเมล็ดพืชที่เราใช้หว่านลงไปในสวนนั้น แม้ว่าในบางครั้งอาจดูเหมือนเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาได้เองอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ แต่กระนั้นเราเองก็มีอำนาจที่จะยอมรับหรือปฏิเสธความถูกต้องของมันได้ ด้วยการมุ่งมั่นในการรักษาสวนแห่งจิตใจ ด้วยการเอาใจใส่เราได้ปลูกฝังความคิดที่สอดคล้องกับแรงบันดาลใจและภูมิปัญญาสูงสุดของเราเอง การที่คุณได้พาตัวเองมาสู่การดำรงอยู่อันกว้างใหญ่ร่วมกันนี้ คุณสามารถตระหนักได้ถึงทะเลแห่งความคิดและความเชื่อที่แวดล้อมเราอยู่ ก็เหมือนกับสิ่งของที่ล่องลอยอยู่เบื้องหน้าในท้องทะเลนี้ที่กำลังรอคอยความสนใจของคุณอยู่อย่างกระตือรือร้น แต่ปัญญาที่แท้จริงอยู่ที่ความสามารถในการตั้งใจเลือกและยอมรับสิ่งที่สอดคล้องกับความปรารถนาที่ลึกที่สุดที่คุณต้องการจะนำเข้าสู่ชีวิตของตัวเอง ลองจินตนาการว่าคุณอยู่หน้าโต๊ะที่เต็มไปด้วยเครื่องมืออันหลากหลายคุณสามารถเลือกเครื่องมือที่คุณต้องการเพื่อการใช้ในการสร้างสรรค์ ความรอบรู้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเลือกเส้นทางและทำให้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้ปรากฏขึ้น หลักการของกฎแห่งความสอดคล้องได้บอกเราว่า สิ่งที่เป็นจริงในจักรวาลขนาดใหญ่ ก็เป็นจริงในจักรวาลขนาดเล็กเช่นเดียวกัน และเป็นไปในทางกลับกันด้วย จากจุดนี้เราสามารถเรียนรู้ความจริงที่แตกต่างกันไปของจักรวาลด้วยการเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเราเอง หลักการนี้แสดงให้เราเห็นว่ามีการดำรงอยู่ของความสอดคล้องระหว่างโลกกายภาพจิตใจและจิตวิญญาณ ที่ระบุว่าทุกๆสิ่งและทุกๆคนนั้นเชื่อมต่อกันในแบบที่สอดคล้องต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบสุริยะจักรวาล สังคม และสิ่งมีชีวิตบนโลกก็ล้วนเหมือนกันทั้งหมด แทนที่จะเป็นการตีความแบบผิวเผิน กฎนี้ได้เรียกร้องให้เราเจาะลึกลงไปถึงการทำงานภายในของเอกภาพ และเริ่มต้นการเดินทางเพื่อการไตร่ตรองตัวเอง ในวิดีโอนี้เราจะปลดล็อกแก่นแท้ของกฎแห่งความสอดคล้อง และเปิดเผยให้เห็นอัญมณีหรือภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่เหนือคำสัญญาที่เชิญชวนเราให้เริ่มต้นการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อทำความเข้าใจและเพื่อการเติบโต แนวคิดที่เราสำรวจในวิดีโอนี้มีรากฐานย้อนกลับไปถึงยุคโบราณ มันคือภูมิปัญญาจากอดีตอันไกลโพ้น กฎแห่งความสอดคล้องของเฮอร์เมติกระบุว่าสิ่งที่เราทำในระดับจุลภาคหรือระดับเล็ก เราจะทำมันในระดับมหภาคหรือระดับใหญ่ด้วย ดังนั้นแม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆของเราก็มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมโดยรวมของเราด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการทำอะไรไปบางอย่างก็เท่ากับเราก็ทำอะไรไปทุกๆอย่างด้วย ดังนั้นหากคุณละเลยด้านหนึ่งด้านใดของชีวิต ก็มีแนวโน้มที่มันจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ มันทำงานเหมือนกับทฤษฎีผีเสื้อกระพือปีก หรือ The Butterfly Effect ที่ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีมากเกินไปเพียงอย่างเดียว หลักการของความสอดคล้อง เชิญชวนให้เราเริ่มต้นการเดินทางอันลึกซึ้ง เป็นการค้นพบและการไตร่ตรองตัวเอง มันกระตุ้นให้เราก้าวไปไกลกว่าความปรารถนาระดับพื้นผิว และการแสวงหาการครอบครองวัตถุสิ่งของ มันท้าทายเราให้สำรวจธรรมชาติที่เชื่อมโยงถึงกันของความคิด ความเชื่อและการกระทำ แทนที่จะมองเห็นจักรวาลขนาดใหญ่และจักรวาลขนาดเล็ก เป็นสองสิ่งที่แบ่งแยกออกจากกัน หลักการนี้ได้เผยให้เห็นว่า ทั้งสองสิ่งล้วนเป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกัน เทียบได้กับกระจกเงาที่เผยให้เห็นความเหมือนกันตามธรรมชาติ เมื่อเราได้ใคร่ครวญถึงแนวคิดอันลึกซึ้งนี้ เราก็ได้รับรู้ถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลขนาดใหญ่ เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ สง่างาม ภายใต้กฎที่หล่อหลอมการสร้างสรรค์ ที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกของตัวเราเอง มันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด โดยเป็นกฎที่ควบคุมการทำงานของจักรวาลในระดับที่ยิ่งใหญ่ ในทางกลับกัน จักรวาลขนาดใหญ่ คือจักรวาลขนาดเล็กและเป็นปัจเจกอีกด้วย จักรวาลขนาดเล็กมีองค์ประกอบที่ซับซ้อนมากมายเพื่อสร้างสิ่งที่สมบูรณ์ขึ้นมา อันเป็นตัวแทนจากการเป็นหนึ่งเดียวกันของแต่ละหน่วยที่มารวมกัน ภายใต้ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าจักรวาลขนาดเล็กและจักรวาลขนาดใหญ่ อาจดูเหมือนแตกต่างกันแต่แท้ที่จริงแล้วมีการเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเกี่ยวพันกันในแก่นแท้ อีกทั้งสิ่งทั้งปวงย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอมันส่งผลให้เกิดการเคลื่อนไหวของความสอดคล้องแห่งจักรวาลด้วยเช่นเดียวกัน ในการพิจารณากฎแห่งความสอดคล้องเราถูกดึงดูดให้ไตร่ตรองลักษณะที่เป็นแฟรกตัลในโลกความเป็นจริงของเรา แฟรกตัลคือ pattern หรือรูปแบบที่น่าหลงไหล แฟรกตัลจะเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถมองเห็นลำดับพื้นฐานและหน้าที่ที่แผ่กระจายไปทั่วการสร้างสรรค์ของมัน เมื่อคุณได้ลองสังเกตเกลียวของเปลือกหอยและการแตกกิ่งก้านของต้นไม้ ที่นี่เองเราได้มองเห็นการทำซ้ำของรูปแบบที่คล้ายกันในขนาดที่แตกต่างกันไป มันเหมือนกับว่าจักรวาลได้กระซิบความลับที่เชิญชวนให้เรารับรู้ถึงความเชื่อมโยงและเอกภาพที่ลึกซึ้งที่อยู่ภายใต้สรรพสิ่ง ตั้งแต่ลำดับฟีโบนัชชีอันสง่างามไปจนถึงโครงสร้างที่ซับซ้อนของอะตอมระบบสุริยะจักรวาลและกาแล็กซี ที่เราได้เป็นสักขีพยานของการเกิดขึ้นซ้ำๆของรูปแบบเหล่านี้ เมื่อเราค้นหาต่อไป เราถึงได้ค้นพบว่ามีโครงสร้างพื้นฐานในแบบเดียวกันที่ทำซ้ำตัวเองในขนาดที่ต่างกันไป มันเผยให้เห็นภูมิปัญญาที่เหนือกาลเวลาในการออกแบบของธรรมชาติเมื่อเราสังเกตความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเราตระหนักว่าแฟรกตัลได้สร้างการเคลื่อนไหวที่น่าหลงไหลในรูปแบบของการจำลองตัวเองที่ปรากฏออกมาในสิ่งต่างๆ ทุกรายละเอียดของธรรมชาติเช่นต้นไม้ที่มีลักษณะเฉพาะตัวอย่างไรก็ดีหากคุณได้นั่งเครื่องบินบินไปเหนือยอดหมู่ไม้ในป่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บนท้องฟ้านั้นหากคุณได้มองลงมาความแตกต่างของต้นไม้แต่ละต้นจะหายไป พวกมันจะหลอมรวมกัน กลายเป็นสีเขียวที่กว้างใหญ่ไพศาลอันน่าทึ่งที่เปิดเผยออกมาต่อหน้าต่อตาเราคุณจะเห็นได้ถึงเอกภาพที่ซ่อนอยู่ในความหลากหลาย เมื่อเราซูมเข้าที่ต้นไม้ต้นหนึ่งหรือซูมออกจากต้นไม้ต้นนั้น คุณจะสามารถมองเห็นป่าทั้งผืนที่เป็นของขวัญจากธรรมชาติในรูปแบบที่คล้ายกันภายในตัวเอง การแสดงออกที่สง่างามนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลักการแห่งความสอดคล้องดังคำกล่าวที่ว่าเบื้องบนเป็นเช่นใดเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น มันได้เชิญชวนให้เราเริ่มต้นการเดินทางของการไตร่ตรองให้รับรู้ความเชื่อมโยงที่สานต่อกับโครงสร้างของการดำรงอยู่ เมื่อเดินทางต่อไปสู่มนต์เสน่ห์ของธรรมชาติและสำรวจโครงสร้างจากมุมมองในรูปแบบอื่น แม่น้ำนั้นก็ได้มีการไหลอย่างสง่างามผ่านภูมิประเทศที่แตกแขนงออกไปสู่ลำธารและสู่แม่น้ำสาขาเล็กๆและแม้แต่แม่น้ำสาขาเหล่านี้ก็แตกแขนงออกไปกลายเป็นลำธารที่เล็กลงไปเรื่อยๆแต่ละระดับของการแตกแขนงสะท้อนถึงโครงสร้างที่ใหญ่กว่าที่ได้สร้างรูปแบบที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่ง การเปิดเผยในงานศิลปะของธรรมชาติเหล่านี้กระตุ้นให้เราเจาะลึกไปสู่ความเข้าใจและความลับในการสร้างสรรค์แฟรกตัลที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกแห่งจักรวาลสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีอันลึกซึ้งที่เชื่อมต่อจักรวาลขนาดเล็กและจักรวาลขนาดใหญ่ไว้ด้วยกัน ภายในตัวเราเองนั้นก็มีเส้นเลือดของมนุษย์ที่คลี่คลายในรูปแบบของการแตกแขนงที่คล้ายคลึงกับรูปแบบที่แม่น้ำเป็น เริ่มจากเส้นเลือดแดงหลักและเส้นเลือดก็ค่อยๆแบ่งออกเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กเช่นเส้นเลือดแดงและเส้นเลือดฝอยที่เข้าถึงทุกแง่มุมในร่างกายของเรา มันเป็นการจัดเรียงในรูปแบบที่คล้ายแฟลกตัลที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตเพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งออกซิเจนสารอาหารและของเสียเพื่อการค้ำจุนชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเหล่านี้เป็นเพียงการตระหนักว่าหลักการแห่งความสอดคล้องได้แผ่ขยายไปไกลเกินกว่าภาษาเชิงเปรียบเทียบ แต่มันเผยให้เห็นธรรมชาติที่เป็นแฟรกตัลของโลกความเป็นจริง มันเป็นการเปิดเผยที่มีอยู่ทั่วทุกขนาดและทุกพื้นที่ ซึ่งไม่ว่าเราจะมองไปที่ความเวิ้งว้างอันไร้ขอบเขตของจักรวาลหรือเจาะลึกลงไปสู่ความซับซ้อนในร่างกายของเราเอง ในทั้งสองอย่างนี้เราได้พบความสอดคล้องของโครงสร้างรูปแบบและการทำงานที่คล้ายคลึงกัน มันเชื้อเชิญให้เราไตร่ตรองถึงความเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นรากฐานของการสร้างสรรค์ทั้งหมด เราพบภาพสะท้อนของวัฏจักรชีวิตตามธรรมชาติเป็นการเต้นรำชั่วนิรันดร์จากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ภายใต้สัญลักษณ์นี้เราพบความเหมือนที่เป็นไปตามหลักการของความสอดคล้องที่เชื่อมโยงการทำงานชั่วนิจนิรันดร์ระหว่างจักรวาลขนาดเล็กและจักรวาลขนาดใหญ่ที่โอบอุ้มความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างปัจเจกบุคคลและจักรวาล สิ่งที่อยู่ด้านบนจะถูกสะท้อนให้เห็นด้านล่างในวังวนชั่วนิจนิรันดร์ของการเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน วัฏจักรที่ไม่สิ้นสุดนี้จะแผ่ขยายออกไปไร้สิ้นสุด สะท้อนไปตามจังหวะของจักรวาลที่ดังก้องไปทั่วทั้งโครงสร้างในการดำรงอยู่ มันยังเชิญชวนให้เราใคร่ครวญถึงกระแสแห่งการสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันหยุด ที่ทุกการสิ้นสุดจะก่อเกิดการเริ่มต้นใหม่ และทุกๆการเริ่มต้นใหม่ ถือเป็นคำมั่นสัญญาของการเปลี่ยนแปลง ในตอนที่เราเริ่มต้นการเดินทางเพื่อการตระหนักรู้ถึงหลักการของความสอดคล้อง เราได้เปิดเผยคำสอนอันลึกซึ้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆประสบการณ์ ล้วนได้ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งสำหรับการเติบโตและการเรียนรู้ มันกระตุ้นให้เรายอมรับ เป็นการตระหนักว่าความเป็นจริงทั้งภายในและความเป็นจริงภายนอกของเรา ล้วนเป็นการสะท้อนโลกภายในของเราเอง ดังนั้น ความคิด อารมณ์และความเชื่อที่อยู่ในจิตสำนึกของเรา ก็มักจะปรากฏออกมาในโลกภายนอก โดยที่เราไม่รู้ตัว จิตใจยอมรับทุกๆสิ่งตามที่เป็น นั่นหมายความว่ามันยากที่จะแยกแยะระหว่างภาพลวงตาของความเป็นจริง กับความเชื่อที่เกิดขึ้น การตีความและข้อเท็จจริง มักเกิดความสับสน และสิ่งที่เราจดจ่อมากที่สุดก็จะถูกสร้างขึ้นมาอีก โลกภายนอกเป็นสิ่งที่สะท้อนกับโลกภายในของเรา ดังนั้นจงสังเกตสิ่งที่เป็นไป มองดูความสวยงามรอบๆตัวคุณ คิดถึงความสุข คิดถึงความรัก คิดถึงแสงสว่าง และชีวิตที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณ ทุกๆสิ่งคือภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ภายใน สิ่งที่คุณมองว่าแย่ มันก็จะเกิดขึ้นในแบบเดียวกันนี้ ดังนั้น ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง คุณก็จะพบด้านมืดในตัวผู้อื่น เพราะโลกภายนอกเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายใน การตื่นขึ้นนี้ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของเราจากการตกเป็นเหยื่อไปสู่การเสริมอำนาจ เราได้พบความเข้าใจว่าเรามีพลังเพื่อการกำหนดประสบการณ์ของตัวเอง โลกภายในเป็นต้นเหตุ ในขณะที่โลกภายนอกเป็นผลลัพธ์ ดังนั้นเพื่อที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ คุณจะต้องเปลี่ยนที่ต้นเหตุ หากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในโลกภายนอกของคุณ นั่นหมายความว่ามีความโกลาหลอยู่ในโลกภายในเช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับถ้าคุณมีความรักเล็กๆน้อยๆอยู่ในโลกภายใน ก็คงไม่มีอะไรมากเกิดขึ้นในโลกภายนอกเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะควบคุมโลกภายในของคุณ คุณจะต้องพยายามไม่ควบคุมโลกภายนอก แต่ให้คุณเริ่มมองเข้าสู่ภายใน ให้คิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่คุณมีอำนาจเกือบสมบูรณ์แบบ แต่ในโลกภายนอก พลังนี้แม้จะส่งอิทธิพลได้ แต่มันก็ไม่ได้โดดเด่น เช่นเดียวกับเมล็ดพืชที่มีศักยภาพที่จะเติบโต เป็นต้นไม้ใหญ่ที่งดงาม ความเชื่อและความเห็นของเราก็สามารถหล่อหลอมความเป็นจริงที่เราสามารถรับรู้ได้ โลกภายนอกได้ผูกพันกับความเชื่อภายในของเราอย่างซับซ้อน มันจะกลายเป็นผืนผ้าใบที่ใช้ความเชื่อเป็นสีเพื่อใช้ในการวาดภาพ ผ่านทางการตระหนักรู้ เราได้รับโอกาสอันลึกซึ้งในการหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่สอดคล้องกับความปรารถนาอย่างมีสติของเรา เพื่อส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เราต้องรวบรวมความกล้าที่จะเสี่ยงมองลงไปในส่วนลึกของตัวเรา ไปยังมุมที่ซ่อนอยู่ที่เราได้ละเลยมานานอย่างไม่เกรงกลัว บัดนี้เราได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการสำรวจแล้ว ผมหวังว่าเราจะสามารถนำภูมิปัญญาโบราณนี้ไว้ในหัวใจ มันจะช่วยนำทางให้เราไปสู่การใคร่ครวญมากขึ้น เป็นการตระหนักรู้ในตัวเอง และการตระหนักรู้ถึงความเชื่อมโยงที่เรามีต่อกัน เหมือนวงซิมโฟนีอันยิ่งใหญ่ของการดำรงอยู่ เพื่อนนักเดินทางทั้งหลาย โปรดจำไว้ว่า การค้นพบตัวเองและการเปลี่ยนแปลงเป็นกระบวนการแบบต่อเนื่อง ในขณะที่เรายังคงเจาะลึกความลึกลับของจิตสำนึกของเรา เราอาจได้รับแรงบันดาลใจ ที่จะละทิ้งข้อจำกัดของความเชื่อเก่าๆ และยอมรับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดที่อยู่ในตัวเราด้วย ขอให้คุณทั้งหลายเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความเข้าใจ และความสุขในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยสิ่งที่งดงาม และจำไว้ว่าไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกของคุณจะเป็นอย่างไร ให้รักษาสภาวะภายในของคุณ แล้วสิ่งภายนอกมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยตัวมันเอง แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ